สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องไปกันนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มีอุปกรณ์นะครับ ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอตัวใหม่ที่เราจะนำมาใช้ในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ นั่นก็คือ โดรนตัวใหม่จาก DJI MINI 3 Pro นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอก เล่านะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ กับเพื่อนๆก็คือ หลายๆคนก็ถามมาว่าโดรนตัวเดิมของผมที่ใช้อยู่ก็คือ Air 2 นะครับ DJI Mavic Air 2 ทำไมผมถึงเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ และก็คำถามที่2นะครับ ที่ถามมาก็คือทำไมไม่เพิ่มเงินแค่ 5,000 กว่าบาท เพื่อไปซื้อรีโมทที่เป็นจอทำไมถึงซื้อเป็นรีโมทธรรมดานะครับ อันนี้มันก็จะมีเหตุผลอยู่นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคนะครับคร่าวๆที่เปรียบเทียบกันระหว่างตัว DJI Mavic Air 2 นะครับกับ DJI MINI 3 Pro นะครับ ซึ่งแน่นอนครับคนที่มี Air 2 อยู่ก็อยากรู้ว่าจะเปลี่ยนไปที่ MINI 3 ดีไหม คนที่กำลังจะซื้อก็อาจจะลังเลนะครับ ด้วยราคาที่มันเท่าๆกันเลย ว่าจะเอา Air 2 หรือว่าจะเอา MINI ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคนะครับทั้ง 2 ตัวนะครับ จะเป็นเน้นในฟังก์ชันที่ผมใช้งานนะครับ ก็มาดูที่ของเซ็นเซอร์รับภาพก่อนนะครับ เซ็นเซอร์รับภาพของ MINI 3 Pro เนี่ยเขาจะอยู่ที่ 1 ต่อ 1.3 นิ้วนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ของ Air 2 เนี่ยจะอยู่ที่ 1 ต่อ 2 นิ้ว นั่นก็เท่ากับว่าของ MINI 3 Pro เนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมากว่านิดนึงนะครับ แล้วมาดูฟังก์ชันของการถ่ายวิดีโอนะครับ การถ่ายวิดีโอก็ จะสามารถถ่ายได้ที่ 4K 60 เฟรมทั้ง 2 นะครับ ส่วนภาพนิ่งนะครับก็จะอยู่ที่ 48 ล้านนะครับ สูงสุดที่ 48 ล้านทั้ง 2 นะครับ ทั้ง Air 2 แล้วก็ MINI 3 Pro นะครับ ถ่ายวิดีโอแบบ HDR ได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ถ่าย Slow Motion ได้เหมือนกันทั้งคู่ที่ 120 เฟรมนะครับขณะที่ความละเอียด 1080p นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์วิดีโอตรงนี้จะมีความสำคัญมากโดยเฉพาะผมที่ ชอบถ่ายเป็นไฟล์ Log นะครับ โดยกล้องภาคพื้นเนี่ยผมจะถ่ายเป็นไฟล์ Log เพื่อเก็บนะครับ เก็บรายละเอียดแสงสีมาให้ได้มากๆนะครับ แล้วมันจะเป็นไฟล์แบบจืดนะครับ ซึ่งโปรไฟล์ของ DJI MINI กับ Air 2 เนี่ยจะมีอันนึงโผล่ขึ้นมาก็คือ D-Cinelike นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ ถึงจะไม่ได้เป็นแบบ Log 100% นะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยให้เรานำมาเวลา Color Grading นะครับ มันง่ายนะครับ การที่มองสีเทาหมดเท่าๆกัน แล้วก็ปรับสีไปนี่มันก็จะง่าย แต่ถ้าถ่ายเป็น normal มาแล้วก็อันนึงเป็น Log มันก็จะ ทำงานค่อนข้าง ผมเป็นคนที่หลงสีง่ายนะครับ อาจจะไม่ได้หลงแสงสีนะ แต่แบบจะหลงสีเวลาทำงานนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมาก เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อ MINI 3 Pro นะครับ แต่นะครับข้อแตกต่างทั้ง 2 ตัวเนี่ยในเรื่องของ โปรไฟล์ D-Cinelike นะครับ ก็คือ ตัวของ Mavic Air 2 เนี่ยจะบันทึกที่ 8 บิตนะครับ ส่วน Mini 3 Pro เนี่ยจะบันทึกที่ 10 บิตนะครับ ซึ่ง ตัวเลข 2 ตัวเนี่ยนัยยะสำคัญถ้าสายวิดีโอจะรู้เลยว่ามันต่างกันมากนะครับ ข้อมูลสีนะครับ การเก็บข้อมูลสีเนี่ยมันจะแตกต่างกันเยอะมากๆนะครับ อย่างเช่น ตัว Air 2 นะครับ จะถ่ายที่แบบ 8 บิตใช่ไหมครับ มันก็จะมีข้อมูลสีประมาณ 10 ล้านเฉดสีนะครับ ส่วน ของ Mini 3 Pro เนี่ยที่เป็น 10 บิตนะครับ อันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากนะ เพราะผมไปเปิดใน DaVinci Resolve นะครับ แล้วเช็คบิต โอ้โห 10 บิต ซึ่งถ้า 10 บิตเนี่ยเท่ากับว่ามันจะมีเฉดสีมากกว่า 1,000 ล้านเฉดสีนะครับ 10 บิต นะครับ 1,000 ล้าน 8 บิต 10 ล้าน มันช่วยอะไรครับ มันช่วยให้เวลาที่เรานำมา ทำ hue หรือมาดึงสีมานู่นนี่นั่นนะครับ มันยืดหยุ่นได้กว่ากันเยอะมากๆเลยนะครับ ระหว่าง 8 กับ 10 เนี่ย โอเค ผ่านไปนะครับ ในส่วนของคร่าวๆของวิดีโอนะครับ ภาพนิ่งก็ถ่ายที่ความละเอียดสูงสุดที่ 48 ล้านทั้งคู่นะครับ วิดีโอ bitrate นะครับ จะอยู่ที่ 150 สำหรับ Mini 3 Pro นะ ส่วน Air 2 ก็จะเป็น 120 นะครับ อันนี้ก็ ต่างกันขึ้นมานะครับ ในเรื่องของ gimbal นะครับ ต่อมา ระบบกันสั่นเนี่ยก็จะเป็น gimbal นี่นะครับ ก็จะเป็น 3 แกนเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ของ Mavic ไม่ใช่ของ Mini 3 นะครับ ของ Mini นะครับ ของ Mini 3 Pro เนี่ย จะเป็น gimbal แบบใหม่นะครับ ซึ่งทำให้เขาสามารถถ่ายแนวตั้งได้นั่นเองนะครับ คือเราไม่ต้องมา crop ละ แต่ก่อนถ้าเราถามว่าเราถ่ายแนวนอนเรามา crop เรามา transform นะครับ มันก็ได้แต่ว่ามันก็จะเสียรายละเอียดนู่นนี่นั่นไปเยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้มันถ่ายได้เต็มเซ็นเซอร์ละ บันทึกได้เต็มเซ็นเซอร์แล้วนะครับวิดีโอแนวตั้ง ซึ่งจำเป็นต่อสายทำคอนเทนต์นะครับ เพราะว่าบางแพลตฟอร์มเนี่ยจะต้องใช้วิดีโอแนวตั้งนะครับ อย่างใน Facebook เอง TikTok เองนะครับ สำหรับเลนส์นะครับ ก็จะอยู่ที่ความกว้าง 24 มิลเท่ากัน ทั้ง 2 ตัวนะครับ ทั้ง mini 3 แล้วก็ Air 2 นะครับ แต่ที่แตกต่างกันก็คือ mini 3 จะเริ่มที่ f 1.7 นะครับ รูรับแสงของเขาแล้วก็ตัว Air 2 จะเริ่มที่ f 2.8 นะครับ ข้อแตกต่างตรงนี้ก็แสดงว่า mini 3 Pro ก็จะสามารถที่จะ รับแสงได้ดีกว่านั่นเองนะครับ ส่วนการทิ้วกล้องนะครับ ของ Air 2 เนี่ยจะสามารถทิ้วขึ้นนะครับ การทิ้วลงเนี่ยจะได้ 90 ทั้ง 2 อยู่แล้วนะครับ ส่วนทิ้วขึ้นเนี่ยของ Air 2 จะได้มากสุดที่ 20 องศานะครับ ซึ่งต้องไปเปิดโหมดด้วยนะครับ แต่นะครับ Mini 3 Pro เนี่ยสามารถทิ้วขึ้นได้สูงถึง 60 องศา ซึ่งแน่นอนครับ การทิ้วได้มากขนาดนั้น มันก็จะทำให้เราสามารถสร้างสรรค์มุมมองใหม่ๆ ได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับ ผมเห็นผลงานของทาง ต่างชาติบินนะครับโอ้โหการทิ้วมันช่วยให้ช็อตให้ footage มันดูอลังการดูแบบมันดูแบบมีอะไรขึ้นมา ได้อีกเยอะเลยนะครับ ในส่วนของน้ำหนักนะครับ ในส่วนของน้ำหนักเนี่ย MINI 3 Pro จะอยู่ที่น้ำหนัก 249 กรัมนะครับ 249 กรัมนะ ส่วน Air 2 นะครับ จะอยู่ที่ 570 กรัมนะครับ ซึ่งโหแตกต่างกันแบบเท่าตัวเลยนะครับ น้ำหนักจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ขนาดก็แตกต่างกัน มากพอสมควรนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ความปลอดภัยเซ็นเซอร์กันชนก็จะมีหน้า หลังข้างล่างเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับทั้ง Air 2 แล้วก็ MINI 3 Pro นะครับ แต่นะครับระบบนะครับระบบพวกหลบหลีกนะครับ มันก็จะอัปเกรดขึ้นมานะครับ โดยของ Mavic Air 2 เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 3.0 นะครับ ส่วนของ MINI 3 Pro เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 4.0 ซึ่งแน่นอนครับเวอร์ชันที่ใหม่กว่าก็จะสามารถทำงานได้ดีกว่านะครับในการหลบหลีกสิ่งต่างๆนะครับ เวลาที่เราบินเราสามารถที่จะบินเข้าไปในป่าแล้วเขาก็จะหลบหลีกเองนะครับ ระยะการบินนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับของ MINI 3 Pro แต่มันบินไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะฮะ ส่วน Air 2 ก็จะอยู่ประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ Flight Time นะครับ เวลาในการบินนะครับ แบตเตอรี่ 1 ก้อน เขาก็จะเคลมมาที่ 34 นาทีทั้งคู่นะครับ แต่อีกแล้ว MINI 3 Pro เนี่ยจะมีแบตแยกออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับ จะชื่อเป็นแบตเตอรี่แบบ plus นะครับ ก็คือจะสามารถบินได้นานถึง 47 นาทีนะครับ ถามว่าบินนานๆแบบนั้นเราบินถ่ายอะไรครับ อย่างเช่นช็อต Hyperlapse ครับ อันนี้ตอบโจทย์ผมมากครับ เพราะว่าด้วยเวลาบินที่มันน้อย มันความจริงมันไม่ได้บินได้ถึง 34 นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเหลือพื้นที่แบตเตอรี่ไว้สำหรับการลงจอดหรือว่า ไม่ให้แบตมันแบบหมดเกินไปนะครับ หมดเยอะเกินไปอันนี้ มันก็จะช่วยยืดระยะเวลาเราออกไปได้อีกทำให้เราสามารถถ่าย Hyperlapse ได้ยาวขึ้นนะครับ ยาวนานขึ้นได้ช็อตที่มันยาวนานขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนในเรื่องของความเร็วนะครับ Mavic Air 2 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 68 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน Mini 3 ก็จะอยู่ 57 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าก็แตกต่างอยู่นะครับ ถ้าสายซิ่งก็อาจจะไม่ถูกใจในข้อนี้เท่าไหร่นักนะ ระบบ Focus Track ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกแอป Active Track นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง Active Track พอดีเลยนะครับ เขาก็จะมีเหมือนกันกับ Air 2 เลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Spotlight นะครับ หรือว่า Active Track ที่เป็นแบบตามนะครับ ทั้งด้านหลังด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเขาก็จะถอยใช่ไหม แล้วก็ด้านข้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี POI เหมือนกันเลยนะครับ แต่ระบบของ Active Track เนี่ยของ MINI 3 Pro ก็จะถูกอัปเกรดขึ้นมาเช่นกันกับตัวเซ็นเซอร์หลบหลีกนะครับ ก็คืออัปเกรดขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน 4.0 นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ หลายๆคนถามผมเข้ามาว่ามันสามารถทนแรงลมได้ขนาดไหนนะครับ ทั้ง2ตัวเนี่ยจะทนแรงลมได้เท่าๆกันก็คือประมาณ 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ผมว่าลมขนาดนั้นไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงบินนะครับ ผมแค่มีลมนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ผมก็ไม่บินแล้วนะ เพราะมันก็อันตรายนะครับ แล้วก็เสี่ยงที่เราจะสูญเสียโดรนไปนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ Quick Shot นะครับ พวก Quick Shot พวกอะไรต่างๆ ก็จะมีมาเหมือนกันนะครับ Quick Shot Hyperlapse อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีมาเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็แต่สำคัญนะครับ Mini 3 Pro เขาอัปเกรดเพิ่มมาอย่างหนึ่งในข้อแตกต่างก็คือตัว Master Shot นะครับ ตรงนี้ก็จะอัปเกรดขึ้นมาจาก Mavic Air 2 นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผม เซอร์ไพรส์อยู่พอสมควรอีกข้อหนึ่งก็คือมันเป็นระบบ Dual ISO นะครับ ระบบนี้มันจะช่วยทำให้เวลาเราถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ noise มันจะลดลงน้อยมากน้อยกว่า เดิมมากเลยนะครับ ก็ช่วยให้เราได้ภาพที่ดีขึ้นนะครับ ได้ noise ที่น้อยลงในขณะที่เราใช้ ISO ที่สูงขึ้นนะครับ โอเคครับ เมื่อเราพูดในถึงสิ่งที่มันข้อแตกต่างนะครับ มันก็แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็มีบางอย่างที่ยกมาจาก Air 2 แล้วก็อัปเกรดขึ้นไป แต่มันก็มีบางอย่างที่ มันไม่ได้ถูกใส่เข้ามานะครับ แต่อาจจะด้วยคำว่ามินิด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จะบอกเล่าว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผมแบบถามว่า มันมีทั้งจำเป็นแล้วก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สิ่งที่ผมแบบรู้สึกว่ามันขาดหายไปแล้วมันจำเป็นที่จะต้องมีในโดรนก็คือพัดลมนะครับ ตัวมินิเนี่ยจะไม่มีพัดลมมานะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีข้อเสียคือถ้าเกิดเราเปิดแล้วก็วางไว้นานๆเนี่ยมันจะทำให้ความร้อนขึ้นได้เร็วมาก แต่ผมยังไม่เคยเจออาการเปิดจน heat นะครับ อันนี้ยังไม่เคยเจอต้องบอกก่อนนะ ต่อมานะครับในเรื่องของ แบตเตอรี่ของเขานะครับ จะไม่มีไฟบอกสถานะนะครับ โดยปกติแบตเตอรี่เรามันจะมีไฟบอกสถานะใช่ไหมครับ ว่ากี่ขีด1ขีด2ขีด3ขีด4ขีดนะครับ แต่จะไม่มี เราต้องเสียบแบตเตอรี่เข้าไปในลำแล้วกดดูนะครับ เราถึงจะเห็น ไฟสถานะว่าแบตเตอรี่เรามันเหลือกี่ขีดนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดมีแบตหลายๆก้อนเนี่ยก็เสียเวลาพอสมควรนะครับ ถ้าสมมติว่าเราวางไม่เป็นระเบียบ อย่างผมอย่างเงี้ยไม่เป็นระเบียบแน่นอน 100% นะครับ มันก็คือทำให้เราแบบ เสียเวลาที่ต้องเอาแบตมาเสียบแล้วก็เอ้ยแบต มันมีไหมว่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อด้อยนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือฝาปิด gimbal นะครับ มันใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ใช้งานง่ายขึ้น เยอะเลยนะครับ จากที่เคยใส่พวก Air 2 พวกอะไรเงี้ยนะ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็การกางนะครับ สามารถที่จะกาง บนหรือล่างขาหน้าขาหลังก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมา ดึง หลังออกค่อยกางหน้าดึงหน้าออกค่อยกางหลังแล้วนะครับ ก็ถือว่าให้อิสระพอสมควรนะครับ ในเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ internal นะครับ ในส่วนของ Mavic Air 2 เนี่ยเขาจะให้ internal storage มาถึง 8 GB นะครับ ซึ่งตรงนี้จำเป็นนะ บางครั้งเราลืม memory card นะครับ โหมันเกิดขึ้นกับผมบ่อยมากเลยนะครับ การลืม memory card เนี่ย แต่ว่าของมินิตอนแรกผมก็นึกว่าไม่มีนะครับ วันนี้ผมลองนั่งดูนะครับ นั่งกดเมนูดู เอ้า มันมีอยู่ประมาณ 1.2 จิกนะครับ อยู่ในตัวนะครับ ก็ถือว่าก็ นะมันก็ยังพอถ่ายอะไรได้บ้างนะครับ ก็ไม่ทำให้เราเสียไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ หลายๆคนก็ สงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไมผมไม่ซื้อตัวที่เป็นรีโมทไปเลยนะครับ รีโมทที่เป็นจอนะครับ เป็น RC ที่เป็นจอเลยนะครับ ผมต้องบอกให้ทราบก่อนนะครับว่า โดรนตัวนี้ผมตั้งใจที่จะซื้อมาสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ เป็นหลักก็คือการท่องเที่ยวของผมเนี่ยจะใช้รถจักรยานยนต์นะครับ ก็คือขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวนี่แหละ โจทย์ผมก็เลยแบบ มันอาจจะแบบ เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยนะผมก็ได้ถามไปทางตัวแทนผู้จำหน่ายนะครับของทาง DJI นะครับว่าถ้าเป็นตัวจอที่เป็นรีโมท ตัวรีโมทที่เป็นจอเนี่ยถ้าจอแตกเนี่ยผมสามารถเสียบสายโทรศัพท์แล้วก็ sync ภาพ มอนิเตอร์ขึ้นไปที่มือถือได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับไม่สามารถทำได้ผมก็เลยตัดสินใจง่ายเลยงั้นเอาที่ไม่มีจอดีกว่าถามว่าเสียดายไหมเสียดายครับยอมรับเลยถ้ามันสามารถ sync ได้โอเคมันก็โอเคมันก็ดีอะเนาะแต่พอไม่ได้เราก็ต้องแบบยอมแหละโอเคไม่เป็นไรงั้นเก็บเงินไว้ซื้อแบตก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าบางครั้งการเดินทางไปนะครับเราไปไกลไปเกิดอุบัติเหตุจอแตกนะครับ ถ้าจอแตกเนี่ย แน่นอนครับมันจบเลย นะครับเราไม่สามารถที่จะบินเราบินได้ครับโดยที่ไม่มีจอแต่เราจะไม่เห็น compose เราจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ คือมันก็จะทำให้ทริปนั้นมันจืดไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าเกิดมือถือพังมันยังไปร้านสะดวกซื้อไปอะไรที่มันสามารถหาซื้อโทรศัพท์ได้ง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยแบบงั้นก็เอามาเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับเหตุผลนะครับในการเปลี่ยนโดรนของผมจาก DJI Mavic Air 2 นะครับ มาเป็น Mini 3 Pro นะครับก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับในเบื้องต้นนะครับก็คือเราจะใช้โดรนนะครับในการเดินทางครับฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดนะครับหรือว่าผมว่าโดยที่ผมเห็นสเปคตอนที่มันออกมานะครับเทียบเคียงกับ Mavic Air 2 นะครับที่ผมใช้ในการเดินทางนะครับมันก็ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับมันก็ถือว่าแถมยังมีอะไรหลายอย่างนะครับอัปเกรดขึ้นมายิ่งมาเซอร์ไพรส์ผมด้วย Dual ISO นะครับหรือว่าจะเป็นในด้านของ D-Cinelike ที่เป็นขนาด 10 บิตนะครับโหอันนี้คือผมแบบไม่ได้ดูเลยนะตอนที่เขาเปิดตัวหรืออะไรนะผมมาลองเช็คแล้วมันเป็น 10 บิตเนี่ยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญมากนอกจากเรื่องของขนาดเรื่องของไฟล์เรื่องอะไรนั่นก็คือเขาสามารถชาร์จแบตเตอรี่นะครับโดยใช้ power bank ได้นะครับเพราะว่าการไปเดินทางท่องเที่ยวของผมเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้มีไฟฟ้าให้เราใช้นะครับบางจุดบางที่กางเต็นท์บางที่ที่เราเป็นไป drop ไปพักนะครับมัน อยู่ในป่าในเขาอย่างนี้นะครับฉะนั้นเราก็สามารถที่จะชาร์จที่รถก็ได้นะครับหรือเอาแบตเตอรี่ power bank เนี่ยชาร์จที่รถแล้วก็มาชาร์จโดรนได้หรือโดรนชาร์จที่ช่องชาร์จของรถจักรยานยนต์ระหว่างขับขี่ก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่า โอเคมากนะครับแล้วเป็น จุดใหญ่ๆเลยนะที่ผมตัดสินใจซื้อมินินะครับฉะนั้นงานของเราต่อจากนี้ไปในช่องไปกันก็จะกลายเป็นโดรน DJI MINI 3 Pro นะครับแล้วหลังจากนี้นะครับเมื่อผมได้เอกสารเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นทางกสทช.แล้วก็กรมการบินพลเรือนเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวนะครับเปรียบเทียบในเรื่องของไฟล์แล้วก็ การบินนะครับ ฟังก์ชันว่ามันมีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอเอกสารไปก่อนนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณสัก1เดือนนะครับ ถึงจะเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ดูจนจบนะครับ ผิดพลาดข้อมูลประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะครับ ว่าออกไปบินแล้วจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ